สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีน costume โบราณค่ะ ตอนนี้มีเรื่องเนรมิตฝันแดนหยงอัน on air อยู่นะคะ เรื่องนี้ในเวอร์ชันละครก็สนุกมากเลยนะคะ ส่วนในเวอร์ชันนิยายก็สนุกเข้มข้นมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มีความแตกต่างกัน ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมนะคะ เก็บทั้งนิยายแล้วก็เก็บทั้งละครค่ะสำหรับท่านใดที่รักกันฟังนะคะ หวานก็เล่าไว้ไฮไลท์ของเรื่องสาวงามอันดับหนึ่งแห่งเมืองฉางอันค่ะเล่าไว้จนจบเลยนะคะร้อยกว่า episode เพื่อนๆไปฟังกันให้จุใจเลยนะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะลำนำรักนักเขียนนะคะ Novel Lover ค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็มีหลายๆท่านถามมาว่าเหตุใดนะคะลู่ซือเหยียนนั้นจึงปล่อยให้เซินเจินจากไปในชีวิตที่แล้วค่ะ ในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนะคะลู่ซือเหยียนนี้เป็นชื่อของพระเอกในในชีวิตก่อนค่ะ ส่วนชีวิตปัจจุบันนะคะก็คือชื่อว่าลู่เหยียนนะคะในในชีวิตที่สองซึ่งก็เป็นจีน costume โบราณทั้งคู่นะไม่ได้มีจากในโลกปัจจุบันแล้วก็โลกจีนโบราณไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเป็นชีวิตแรกที่ก็เป็นจีนโบราณค่ะ แล้วก็ชีวิตสองได้โอกาสนะคะฟื้นขึ้นมาใหม่นะคะ จากลู่ซือเหยียนก็ฟื้นมาเป็นลู่เหยียนนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะกับชื่อ เพราะว่าเป็นชื่อเดียวกันเป็นคนคนเดียวกันเป็นตัวละครตัวเดียวกันค่ะในเมื่อชีวิตก่อนนั้นนะคะก็คือลู่เหยียนหรือว่าพระเอกของพวกเรานั้นนะคะก็จนตายก็ไม่ได้เจอกับเซินเจินอีกนะคะเพราะว่าข่าวเกี่ยวกับลู่เหยียนเสียชีวิตนั้นก็คือเขาเสียชีวิตตอนอายุ สามสิบ ต้นๆค่ะแล้วก็ไม่มีภรรยาหรือว่าหรือลูกเลยในชีวิตของเขาในตอนนั้นนะคะซึ่งณจุดนั้นถามว่าพระเอกกับนางเอกรักกันหรือยังในในชีวิตก่อนหน้าพวกเขารักกันแล้วค่ะก็คือลู่เหยียนกับเซินเจินนั้นต่างก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกันในชาติที่แล้วนะคะแต่ว่าทั้งสองคนนั้นล้มเหลวกับการครองคู่กันก็คือต้องแยกจากกันนั่นเองค่ะเป็นฝ่ายเซินเจินนะคะที่ไม่อยากจะปล่อยมือจากลู่เหยียนเลยแต่ว่าเมื่อลู่เหยียนนั้นเผชิญหน้ากับความมุ่งมั่นที่เซินเจินอยากจะอยู่กับเขาอะไรแบบนี้แต่ว่าลู่เหยียนก็ยังเลือกชีวิตนะคะคือเลือกเลือกที่จะปล่อยมือไปซึ่งณจุดนี้เป็นการเลือกที่ผิดนั่นเองเพราะว่าเซินเจินก็เสียใจลู่เหยียนก็เสียใจจนจนพวกเขาสองคนน่ะเสียใจตรอมใจตายทั้งคู่เลยนะคะแต่ความพิเศษนะคะของชาติที่แล้วมันอยู่ตรงนี้ค่ะคือเซินเจินนะคะฝ่ายหญิงนั้นน่ะก็คือมีการขอร้องนะคะขอร้องพระเอกขอร้องแล้วขอร้องเล่าอยู่ตลอดเวลาว่าขอให้เขาเปลี่ยนใจเถอะแล้วก็กลับมาหานางอะไรประมาณนี้ค่ะก็เป็นเหมือนความผูกพันทางใจมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วนะคะแล้วทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าทำไมพระเอกนั้นถึงต้องแบบปล่อยมือจากเซินเจินไปนะคะนั่นก็เพราะว่าพระเอกเป็นลูกชายคนโตนะคะของทางด้านของท่านเจินกัวกงค่ะแล้วก็เซินเจินนั้นเป็นลูกสาวของรัฐมนตรีที่มีความผิดนะคะเธอนั้นไม่มีใครพึ่งพาได้ในในตระกูลเซินเลยเพราะว่าตระกูลเซินตกต่ำลงแล้วตัวเธอเองนั้นก็โดนเนรเทศด้วยนะนี่ลู่เหยียนนะคะก็ทำให้ พระเอกอะค่ะก็ทำให้นางเอกนั้นกลายเป็นผู้หญิงของเขานะคะคือได้กันด้วยอะไรด้วยหลังจากนั้นหนึ่งปีนะคะก็เกิดความแบบมีใกล้ชิดกันน่ะเกิดความรักค่ะแต่ว่านะคะทางด้านของเซินเจินนั้นมีความมีความทรมานใจเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นการได้กันแบบที่ตอนแรกเซินเจินไม่ได้เต็มใจไงเพื่อนๆทีนี้นะคะเซินเจินนั้นด้วยความเป็นผู้หญิงก็บอกว่าเออแบบลู่เหยียนบอกบอกพระเอกบอกว่าอย่ามารบกวนอย่ามารบกวนนางเลยอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งตามนิสัยที่เป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองอย่างลู่เหยียนนะคะเขาก็ทนไม่ได้กับการที่ฝ่ายหญิงมาบอกเขาแบบนี้ค่ะมันเหมือนกับการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเขาเอาไว้ใต้เท้าของเซินเจินค่ะดังนั้นแล้วนะคะเขานั้นเป็นผู้ที่ขอให้เซินเจินอยู่ต่อซึ่งมันจะเป็นจุดที่ว่าโอเคคนหนึ่งต้องการจากไปแต่คนหนึ่งไม่ยอมค่ะเพราะว่า เออนะไม่ยอมนะคะณจุดนี้ก็คือสุดท้ายก็ต้องเสียใจเช่นเดียวกันแต่พอต่อมาพอนางเอกของเรารู้สึกว่าโอเคฉันรักแล้วอะฉันรักผู้ชายคนนี้แล้วก็แบบว่าหันมาละหันมาว่าเออยอมทุกอย่างแล้วแต่กลายเป็นว่าลู่เหยียนนั้นก็คือกลับออกมาอีกด้านหนึ่งคือเขาไม่สามารถจะแต่งงานแล้วก็ให้สถานะกับเซินเจินได้ในชาติก่อนนะคะมันมีช่องว่างนะคะระหว่างสถานะของทางด้านพระเอกกับเซินเจินอยู่ค่ะมันมีขนาดใหญ่เกินไปนะคะเพราะว่าพระเอกนั้นเป็นถึงรัฐทายาทอ่ะเป็นถึงลูกชายคนโตนะคะเขาต้องรับผิดชอบต่ออนาคตของเจินกัวกงทั้งหมดเลยนะคะแล้วอาชญากรรมของตระกูลเซินนั้นก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะคืออันนี้หวานกำลังพูดถึงในชีวิตที่แล้วนะคะของพระเอกนางเอกในเวอร์ชั่นของนวนิยายต้นฉบับเห็นไหมคะมันมีความมันมีความแบบหนึบๆนะคะเข้มข้นมากๆค่ะทีนี้ค่ะทางด้านของเอ่อการตัดสินใจของลู่เหยียนที่ไม่แต่งงานกับเซินเจินในชาติก่อนนะคะคือมันไม่มีหลักประกันว่าเขานั้นจะไม่ตกนะคะไม่ตกเป็นเป้าหมายของการวิพากษ์วิจารณ์ในที่สาธารณะซึ่งถ้าเกิดตัวเขาโดนนั้นก็หมายความว่าเจินกัวกงทั้งหมดนะคะก็จะมีตำหนินะคะมีตำหนิไปด้วยประมาณนี้ค่ะก็เกิดความหมองคล้ำให้กับวงตระกูลนั่นเองซึ่งเขาทำไม่ได้ค่ะเขาทำไม่ได้เขาเขาปล่อยวางตระกูลเขาไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งณจุดนี้ก็คือทำเป็นคือเกิดความตัดสินใจของพระเอกที่บอกว่าโอเคเขายอมปล่อยมือก็เลยให้เซินเจินนั้นออกไปจากเมืองหลวงนั่นเองค่ะแล้วทางด้านของชาติที่แล้วเนี่ยทางด้านพระเอกนะคะไปมั่นหมายกับคนอื่นด้วยนะคะเพราะว่าทางด้านของฮองเฮาฉีนะคะกลัวอำนาจทางการทหารของตระกูลลู่นั่นเองค่ะทีนี้ตระกูลฉีนั้นก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งซึ่งมีความแข็งแกร่งมากๆมีพลังมากแต่ว่าดันนะคะไอ้อำนาจทางการทหารไปอยู่กับตระกูลลู่ค่ะดังนั้นแล้วนะคะก็เลยต้องการที่จะให้นะคะคนในตระกูลฉีนั้นมามั่นหมายกับกับพระเอกของพวกเราค่ะณจุดนี้ก็ทำให้นางเอกนะคะเซินเจินในชีวิตก่อนก็เศร้ามากๆเช่นเดียวกันแล้วก็ ในใจนางนางก็เข้าใจแหละว่านางนั้นไม่สามารถจะครองคู่กับลู่เหยียนพระเอกได้อะนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอ่ะก็ในเมื่อพระเอกบอกว่าให้ไปรอเออให้ไปรออยู่ที่เมืองอะไรนะเมืองจิงโจวหรือเปล่าเอ่ยจำไม่ได้เนาะในนวนิยายต้นฉบับนะคะซึ่งนางเอกของพวกเราก็ไปรอนะคะแต่ก็รอแล้วรอเล่ารอจนพระเอกตายก็ไม่ได้เจอกันค่ะพระเอกตายได้อย่างไรก็ถูกวางยาพิษนั่นเองนะคะในนวนิยายต้นฉบับนะคะก่อนที่เซินเจินจะจากไปค่ะทางด้านพระเอกนั้นรู้ตัวแล้วว่าเขาถูกวางยาพิษนะคะแล้วก็พิษที่เขาโดนนั้นเป็นพิษที่เรียกว่าอี้ค่ะเป็นกู่ชนิดหนึ่งซึ่งไม่มีทางแก้ไขได้แล้วในใต้หล้าแห่งนี้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยโอเคเออไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปยกเลิกการแต่งงานกับทางด้านตระกูลฉีอะไรเลยนะคะเพราะเดี๋ยวเขาก็ตายเขาก็รู้ตัว <laughs> เขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรกับเซินเจินนั่นเองแต่เขานั้นนะคะก็ไม่สามารถจะรักษาสัญญาไม่สามารถจะแบบว่าอยู่ไปจนแก่เฒ่านะคะเพื่อจะไปพบกับเซินเจินได้อะไรแบบนี้นะคะณจุดนี้ค่ะเขาก็ไม่สามารถจะแบบทนให้เซินเจินผู้หญิงที่เขารักนั้นมามองเห็นว่าเขาตายยังไงอะไรแบบนี้เขาก็เลยหลอกนางเอกของพวกเราว่าเขานั้นนะคะจะไปที่โมเป่ยแล้วก็ปล่อยให้เซินเจินนั้นไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชีวิตที่พัดพรากกันนะคะของของคนที่รักกันมากๆแต่ไม่อาจจะแต่งงานกันได้นั่นเองนะคะแม้ว่าการเผชิญหน้ากันระหว่างคนสองคนในชีวิตที่แล้วนะคะจะเริ่มต้นด้วยความไม่สวยงามแล้วก็เกิดความรักต่อกันจากนั้นก็จบด้วยความไม่สวยงามเนี่ยแต่ว่าพวกเขาทั้งคู่ค่ะก็ยังคงมีใจรักซึ่งกันและกันอยู่นะคะนี้ความรักนี้ค่ะก็ไม่เคยแสดงออกด้วยคำพูดในชาติที่แล้วเลยนะคะเพราะพระเอกนั้นก็คิดแต่เพียงว่าเขาไม่พูดหรอกเรื่องแบบนี้เพราะเขาต้องการให้เซินเจินผู้หญิงที่เขารักนั้นสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุขนะคะคือลู่เหยียนนั้นเขายอมปล่อยมืออย่างสุดฤทธิ์ค่ะแต่ว่าเซินเจินของพวกเรานะคะไม่ไม่สามารถจะปล่อยได้ยังมีความอะไรอาวรณ์นะคะเข้าใจได้เนาะก็คือคนเรายังรักอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ชายที่เรารักกำลังจะตายด้วยรู้แต่ว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะไปหานางอะไรประมาณนี้มันเป็นความหวังอยู่ในใจว่าเดี๋ยวเขาจะมาหานางนะคะณจุดนี้ก็เลยทำให้มีความแบบเหมือนเหมือนอ้อนวอนอ่ะเหมือนแนวแนวอธิษฐานอ่ะขอให้ได้พบกันขอให้ได้พบกันแล้วในที่สุดก็เลยมีโอกาสที่สองของการได้ใช้ชีวิตใหม่ขึ้นมานะคะดังนั้นแล้วทางด้านของตัวพระเอกเองก็รักษาโอกาสนั้นไว้เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าในตอนแรกเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมน้ำตาของนางเอกนั้นถึงมีผลกับการกับหัวใจของเขาคือทำไมมันปวดใจจังในตอนที่เซินเจินในชีวิตใหม่นี้ร้องไห้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียกันเนาะหวานเองก็ยังไปกลับไปฟังอยู่เลยนะคะนอนฟังนะคะสนุกดีค่ะมันเป็น นวนิยายต้นฉบับก็มีความเข้มข้นนะคะแล้วก็มีความแตกต่างจากละครเพราะว่าในละครนี้สร้างให้มีมิติมากมายมากกว่าแล้วก็มีความตลกขบขันนะคะในในคู่ของลู่ซือเหยียนกับเซินเจินนะคะค่อนข้างเยอะส่วนคู่พี่สาวนั้นนะคะกลายเป็นเครียดไปเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วคดีความยังแน่นๆมากๆเลยในเวอร์ชันละครนะคะตอนนี้ก็จะเอ่อศาสตร์คดีกบฏให้กับทางด้านของเจิ้นกัวกงก็คือทางด้านของลู่ซือเหยียนพระเอกของพวกเรานะคะในเวอร์ชันละครก็ถือได้ว่าเข้มข้นมากๆค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ